สวัสดีค่ะ น้องดาค่ะ หรือเด็กหญิงชลดาเคียวเทียนนะคะ วันนี้นะคะน้องดามีสุภาษิตนะคะมาให้ทุกคนค่ะ นั่นก็คือ ลูกไก่อยู่ในกำมือ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร นั่นก็แปลว่า อยู่ในอำนาจเหนือกว่าจะทำอย่างไรก็ได้ จะให้ตายหรือให้รอดก็ได้ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดติดตามเพจห้องสมุดโรงเรียนประชารัฐบำรุงนะคะ ช่อง YouTube ห้องสมุดโรงเรียนประชารัฐบำรุง เจอกับน้องดาได้ทุกวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย